สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพเก้าเลขเด็ดพารวยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาที่สรุป 2 ตัวบนเน้นๆของฮานอยปกตินะคะเดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะเมื่อวานผลรางวัลออก 664 นะคะแล้วก็ล่างออก 31 ปรากฏว่าคู่ชุดนะคะที่เราได้จับคู่ชุดไว้ก็เข้าไปที่ล่าง 31 ตรงๆเลยนะคะแต่จริงๆแล้วก็เน้นว่าการจับคู่ชุดนะคะก็ไม่ปักหลักอยู่แล้วนะคะส่วนสำหรับ 2 ตัวบนก็คือ 64 นะคะ เราไม่มีคู่ชุดที่เป็น 64 นะคะเนื่องจากว่าเลขดับจากสูตรนะคะก็คือดับ 4 เราไปตัด 4 ทิ้งนะคะแล้วก็สูตรนะคะ สูตรของเดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้นะคะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงเผื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับที่เราจะมาวิเคราะห์ของวันนี้ด้วยนะคะตัวเลขคงที่นะคะอันนี้คงที่หลุดนะคะดังนั้นเมื่อคงที่หลุดนะคะก็ทำให้เลขไม่คงที่หลุดไปด้วยนะคะเพราะว่ามันออก 64 นะคะ แล้วก็สูตรที่ 1 ก็หลุดนะคะแล้วก็สูตรที่ 2 ก็คือเข้านะคะเข้าเลข 6 ตัวเดียวนะคะส่วนสำหรับตัวเลขที่ดับนะคะแน่นอนถ้าเลข สูตรไม่ถ้าสูตรหลุดนะคะทำให้เลขดับจากสูตรนะคะก็จะหลุดไปด้วยนะคะเพราะว่ามันสัมพันธ์กันส่วนเลขดับสูตร A นะคะอันนี้เดินดีมากถ้าทุกคนตามกันนะคะก็8นะคะไม่มาจริงนะคะแล้วก็เลขดับตำแหน่งมักไม่มานะคะก็คือ2อันนี้ตำแหน่งมักไม่มานะคะก็เอามาจากสูตร2เมื่อเราคำนวณแล้วก็ ตำแหน่งมักไม่มาตกที่เลข2นะคะ ก็อยู่ที่เลข2ทำให้2ก็ไม่มาจริงนะคะอันนี้สูตรดับยังใช้ดีอยู่นะคะยกเว้นดับจากสูตรเพราะว่ามันสัมพันธ์จากสูตรอยู่แล้วนะคะถ้าสูตรไม่มาเลขดับอาจจะมีปัญหานะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายนะคะในการวิเคราะห์ของวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะสิ่งที่ เราจะเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ปรับนิดนึงก็คือเลขคงที่นะคะเลขคงที่นี่เราปรับจากเดิมนะคะจะสังเกตว่าเลขคงที่มันจะไม่เหมือนกันนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะเราจะเอา8ออกไปนะคะแล้วก็ใช้เป็นเลข6แทนนะคะ จากสถิติเดี๋ยวเราดูสถิติอันเก่านะคะที่เราเคยได้บอกไปแล้วก็คือสถิตินี้ตั้งแต่1เมษายนนะคะจนถึงวันที่13นะคะก็หลุดไป2วันนะคะก็คือรวมทั้งวันที่รวมของวันที่13ด้วยนะคะเพราะมันออก64มันไม่มีเลขคงที่เลยแม้แต่ตัวเดียวนะคะก็สถิติหลุด2วันนะคะตั้งแต่1เมษายนจริงๆแล้วสถิติยังถือว่าดีอยู่นะคะแต่ว่าเราอยากให้มันดีกว่านั้นนะคะเราก็เลยจะปรับเลขคงที่ใหม่ซึ่งเลขคงที่ใหม่ที่เราปรับนะคะก็สถิติก็ตั้งแต่1เมษายนจนถึงวันที่13พฤษภาคมนะคะก็หลุดแค่วันเดียวนะคะก็คือ วันที่ วันที่ 15 เมษายนที่มันออก 982 แล้วก็ล่างออก 42 นะคะ 982 ดังนั้น 82 นะคะก็ ไม่มานะคะ คือไม่มีเลขคงที่ก็คือหลุดแค่วันเดียวก็ถือว่าสถิติ ยังดีอยู่มากๆนะคะ เพราะว่ายาวนานเป็นเดือนกว่านะคะ แต่ว่าหลุดแค่วันเดียว ดังนั้นสถิติของเลขคงที่วันนี้นะคะ เราจะใช้ก็คือ 590763 นะคะ แล้วก็ตัวเลขสูตรที่ 1 อันนี้สูตรที่ 1 เราจะเป็นสูตรที่เราปรับใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานสูตรที่ 1 มันหลุดไปนะคะ เราก็ปรับใหม่เป็น 039157 นะคะ ก็นำมาเทียบกับเลขคงที่นะคะ ก็ปรากฏว่าชนกันที่ 59073 ส่วนเลขไม่ชนมีเลขเดียวก็คือ 6 นะคะ ต่อมาสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 นี้เป็นสูตรเก่าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็เข้าไปที่เลข 6 นะคะ เราก็ใช้ในการคำนวณก็แบบเก่านะคะ ก็คือได้เลขเด่น 1 4 5 7 0 2 นำมาเทียบกับคงที่นะคะ ก็จะได้เลขชนที่ 507 ส่วนคงที่ที่ไม่ชนก็คือ 963 เราจะนำเฉพาะตัวเลขที่ชนนะคะ มาเปรียบเทียบกันก็จะได้เลข 507 นะคะ เป็นเลขชน ส่วนคงที่ที่เหลือในเซตแรกกับตัวเลขชนนะคะ ในเซตที่ 2 มาเทียบกันปรากฏว่ามันไม่มีตัวชนเลยนะคะ ดังนั้นตัวชนก็จะมีแค่ 507 นะคะ ต่อจากนี้เราก็จะนำ 507 นะคะ มาเทียบกับคงที่อีกทีหนึ่ง เพื่อหาคงที่ที่ไม่ชนนะคะ จะได้มาประกบเป็นคู่ชุด 2 ตัวบน ก็เมื่อเทียบแล้วปรากฏว่าเลขที่ไม่ชนก็คือ 963 นะคะ 963 นะคะ เราจะแยกนิดนึงนะคะ ก็คือเราจะแยกเป็น 93 กับ 6 นะคะ เนื่องจากว่า ตัวเลขที่เรา เทียบเป็นเซตกันนะคะ มัน เซตแรกมันเหลือตัวเลขที่ไม่ชนก็คือ 6 นะคะ มันก็มาชนกับในเซตที่ 2 นะคะ ดังนั้น 93 จะแยกออกจาก 6 นะคะ เผื่อที่จะจับคู่ชุด 2 ตัวบนนะคะ เผื่อมันมาประกบกัน ส่วนตัวเลขไม่คงที่นะคะ ก็คือ 1 2 4 8 อันนี้หลักการใช้นะคะ ก็คือมักจะไม่มาด้วยกันนะคะ ตัวเลขคงที่นี้ ก็สถิติก็แค่วันเดียวที่หลุดไปนะคะ ที่เราได้อธิบายเมื่อข้างต้นแล้วนะคะ ต่อมาการประกบคู่ชุดนะคะ เดี๋ยวเราดูตรงตัวเลขดับนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาอธิบายตัวเลขที่เราประกบ แล้วก็ตัวเลขที่เราวงกลมนะคะ ตัวเลขดับจากสูตรนะคะ ก็คือ 68 อันนี้มันสัมพันธ์กับสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 นะคะ ถ้าสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 หลุด ก็เลขดับก็จะหลุดไปด้วยนะคะ แต่วันนี้ เรา เลขดับจากสูตรก็คือ 68 นะคะ เลขดับสูตร A อันนี้เข้าดีอยู่แล้ว แล้วก็เราใช้มาหลายวันแล้วนะคะ ก็คือดับ 9 แล้วก็เลขดับสูตร B อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ ที่เราได้วิเคราะห์สถิติก็ค่อนดีเหมือนสูตร A เลยนะคะ ดังนั้นเราเลยนำมาใช้นะคะ วันนี้ก็ได้เลขดับที่ 8 นะคะสำหรับสูตร B ส่วนเลขดับตำแหน่งมักไม่มาสูตร 2 นะคะ อันนี้สัมพันธ์กับเลขดับจากสูตรด้วยนะคะ ก็ลงที่เลข 6 แล้วก็เลขดับจากสถิติ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ที่เราได้วิเคราะห์จากสถิตินะคะ ในผลรางวัลของ ผลรางวัลอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ปรากฏว่า ไม่มาที่เลข 4 กับ 0 สำหรับวันนี้นะคะ เริ่มจากเลข 68 ก่อนนะคะ 68 สัมพันธ์กับ 6 นะคะ แต่ว่า 6 นี้จริงๆมันสัมพันธ์กันก็จริงนะคะ มันเหมือนแบบเลขดับมาชนกันก็จริง แต่มันสัมพันธ์กันนะคะทำให้เราขอเก็บเลข 6 ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เลข 8 อันนี้ มาชนกับสูตร B ด้วยนะคะ สูตร B ก็เดินดีนะคะ สถิติย้อนไปเดินดี เราจะตัด 8 ทิ้งเลยนะคะสำหรับวันนี้ ส่วนเลขดับจากสูตรจากสถิตินะคะ 4 กับ 0 เราตัด 4 ทิ้ง 0 ทิ้งเลยนะคะ แล้วก็ 9 นี่สูตร A นี่เดินดีมากเราตัดทิ้งอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะเหลือเลขชนก็คือ 5 กับ 7 นะคะ เราจะนำ 5 กับ 7 มาประกบกับคงที่ แล้วก็มาประกบกับเลขไม่คงที่ จะได้คู่ชุดดังนี้ 5 3 5 6 5 1 5 2 7 3 7 6 7 1 7 2 ต่อมาเราจะใช้ตัวเลขคงที่ที่เหลือนะคะ มาประกบกับเลขไม่คงที่ ก็จะได้คู่ชุดเพิ่มมานะคะ ก็คือ 31 กับ 32 นะคะ แล้วก็ตัวเลข 61 62 แล้วก็ 36 นะคะ 36 นี่เป็นเผื่อมันมาด้วยกันนะคะ 3 กับ 6 นะคะ ส่วน 57 นะคะ ก็เป็นตัวเลขที่ชนนะคะ เผื่อมันมาประกบกันนะคะ เราก็กันไว้ก่อนเลยนะคะ ทั้งหมดตอนนี้คู่ชุดเราก็จะมี 14 ชุดนะคะ ทีนี้เราจะตัดเฉพาะตัวเลขที่เด่นนะคะ ก็คือตัวเลขที่ไม่ติดดับนี่ก็คือ ยกเว้นเลข 6 นะคะ ถ้า 6 ไม่มาจริงนะคะ ก็จะเหลือคู่ชุด ที่เราได้วงกลมไว้ให้ก็ทั้งหมดมี 9 ชุดนะคะ อันนี้เป็นการคำนวณทางสถิตินะคะ ที่เราได้เก็บ ข้อมูลสถิติของตัวเลขที่เข้าแล้วก็หลักการวิเคราะห์นะคะ ก็ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกด Subscribe กดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เราลงให้นะคะ เพราะว่าเราจะลงคลิปวิดีโอให้ในแต่ละวันเวลาไม่ตรงกันนะคะ ก็จะได้ไม่พลาด ส่วนสำหรับตัวเลข ที่เราได้นำมานะคะ ก็ อยากให้ทุกคนลุ้นแบบ มีการวางแผนนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากที่ทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ผ่านพ้นช่วงวิกฤต โควิดในช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ